สวัสดีค่ะ เด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูไออีกแล้วนะคะ ค่ะ เมื่อวานเราก็ได้เรียนด้วยกันไปแล้วนะคะว่าวิธีการออกกำลังกายนะคะ มีอะไรบ้างแล้ววิธีการออกกำลังกายแบบไหนนะคะ ที่เด็กๆสามารถทำอยู่ที่บ้านได้นั่นเองนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะยังอยู่ในหน่วยเดิมนะคะ ก็คือหนูน้อยสุขภาพดีนะคะ ค่ะ เรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ ก็คือการปฏิบัติตนในการออกกำลังกายค่ะ ค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะที่เราจะไปเรียนกันนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูก็มีนิทานมาให้เด็กๆได้รับชมรับฟังกันนะคะ นิทานเรื่องนี้นะคะ มีชื่อว่าฉันชอบออกกำลังกายค่ะ ค่ะ อยากดูกันแล้วใช่ไหมคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังแล้วก็ดูนิทานกันเลยค่ะเด็กๆ
วันนี้กุ๋งกิ่งจะพาทุกคนไปสนุกกับการออกกำลังกายพร้อมๆกับนกฮูกน้อย และลูกสัตว์ทั้งหลาย ทายดูนะคะ ว่าลูกสัตว์แต่ละตัวเขาชอบออกกำลังกายอะไรกันบ้าง
ฉันชอบออกกำลังกาย เรื่องโดยน้านกฮูก ภาพโดยรติมัย หงส์วิสุทธิกุล ฉันชอบออกกำลังกาย พวกเราก็ชอบออกกำลังกาย ฮึบ ฮ่า ฮึบ ฮึบ เอ้า รับให้ได้นะ มาตีแบดกันไหม ไปว่ายน้ำกันเถอะ พวกเราออกกำลังกายทุกวัน สนุกสนาน แจ่มใส ร่างกายแข็งแรง ฉันชอบวิ่ง พวกเราก็ชอบวิ่ง เฮ้ พวกเรามาวิ่งกันเถอะ ฉันชอบเต้นแอโรบิก พวกเราก็ชอบเต้นแอโรบิก เฮ้ พวกเรามาเต้นแอโรบิกกันเถอะ ฉันชอบเล่นชักเกยอร์ พวกเราก็ชอบเล่นชักเกยอร์ เฮ้ พวกเรามาเล่นชักเกยอร์กันเถอะ ฉันชอบขี่จักรยาน พวกเราก็ชอบขี่จักรยาน เฮ้ พวกเรามาขี่จักรยานกันเถอะ พวกเราชอบออกกำลังกายทุกวัน สนุกสนาน แจ่มใส ร่างกายแข็งแรง
ว้าว น่าสนุกจังเลยนะคะ วันหยุดนี้กุ๋งกิ่งชวนคุณพ่อคุณแม่ไปว่ายน้ำบ้างดีกว่า เอ๊ะ หรือว่าจะชวนไปปั่นจักรยานดีนะ <laughs> น่าสนใจทั้งสองอย่างเลยแฮะ
ค่ะเด็กๆเป็นยังไงกันบ้างคะนิทานเรื่องฉันชอบออกกำลังกายเป็นยังไงกันบ้างคะสนุกไหมคะค่ะเดี๋ยวเราไปเข้าสู่เนื้อหาของการเรียนในวันนี้เลยนะคะค่ะวันนี้นะคะคุณครูก็จะมาสอนเด็กๆนะคะว่าการปฏิบัติตนในการออกกำลังกายนะคะมีอะไรบ้างเนาะค่ะวันนี้คุณครูไอซ์ก็มีการปฏิบัติตนในการออกกำลังกายมาให้เด็กๆ3ข้อนะคะซึ่งก่อนที่เราจะออกกำลังกายกันนะคะเด็กๆเราก็จะต้องมีการปฏิบัติตนในการออกกำลังกายกันก่อนนะคะเราก็จะต้องมีการเตรียมตัวเตรียมความพร้อมให้ดีนะคะค่ะวิธีการปฏิบัติตนในการออกกำลังกายนะคะข้อที่1นะคะเราจะไม่ออกกำลังกายนะคะจนหนักเกินไปเพราะอาจจะทำให้เราได้รับบาดเจ็บนะคะมีแผลหรือว่าเลือดออกได้นะคะค่ะข้อ2นะคะเราจะต้องสวมเสื้อผ้านะคะที่เหมาะกับการออกกำลังกายไม่คับนะคะหรือว่าไม่หลวมจนเกินไปเนาะเพราะว่าจะทำให้เราสะดวกนะคะในการออกกำลังกายค่ะ3นะคะสถานที่ในการออกกำลังกายนะคะก็ต้องเหมาะกับการออกกำลังกายแต่ละชนิดด้วยนะคะเช่นลานกว้างๆนะคะหรือว่าสวนสาธารณะนะคะที่เหมาะกับการออกกำลังกายค่ะเหมือนกับตอนที่เด็กๆมาที่โรงเรียนนะคะเราก็จะไปออกกำลังกายกันที่ไหนนะ ที่สนามใช่ไหมคะสนามหญ้านะคะหรือว่าโรงยิมนั่นเองนะคะที่เราจะไปออกกำลังกายกันนะคะ ค่ะเรื่องค่ะสรุปนะคะการปฏิบัติตนในการออกกำลังกายก็คือ 1. เราจะไม่ออกกำลังกายที่หนักจนเกินไปเพราะอาจจะทำให้เราร่างกายของเราได้รับบาดเจ็บมีแผลหรือว่ามีเลือดออกได้นะคะ 2. เราจะต้องสวมเสื้อผ้าที่เหมาะสมกับการออกกำลังกายค่ะไม่คับแน่นจนเกินไปแล้วก็ไม่หลวมจนเกินไปนะคะคือเราต้องแต่งตัวแบบสบายๆนะคะ 3. เราจะต้องดูสถานที่ในการออกกำลังกายนะคะเช่นลานกว้างๆนะคะหรือว่าสวนสาธารณะก็ได้นะคะที่เหมาะกับการออกกำลังกายเนาะค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะคุณครูก็ได้มีแบบฝึกหัดนะคะมาให้เด็กๆทำเหมือนกันนะคะแบบฝึกหัดก็คือจะเป็นเล่มนี้เลยนะคะสีม่วงๆนะคะที่เด็กๆจะได้ไปนะคะค่ะแล้วก็แบบฝึกหัดนะคะ คุณครูก็จะมีแบบฝึกหัดให้เด็กๆอยู่2หน้าเลยนะคะ ก็คือหน้านี้กับหน้านี้นะคะ ที่คุณครูปั๊มไว้ให้นะ ก็คือเรามาดูหน้านี้กันเลยค่ะ หน้านี้นะคะ คุณครูก็จะให้เด็กๆระบายสีให้สวยงามเลยนะคะ ซึ่งรูปนี้เป็นรูปอะไรคะเด็กๆ เป็นรูปของผู้ชายนะคะ ผู้ชายจะต้องพูดว่าสวัสดีครับนะคะ แล้วรูปข้างล่างก็เป็นรูปขอบคุณครับนะคะ แล้วอีกหน้าหนึ่งก็จะเป็นรูปของผู้หญิงนะคะ พูดว่าอะไรคะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะ เด็กๆก็ได้เรียนไปแล้วใช่ไหมคะ กับหน่วยหนูน้อยมารยาทงามนะคะ กับของคุณครูเย้งเนาะค่ะ เดี๋ยวอาทิตย์นี้นะคะ เราก็จะมาระบายสีนะคะ ในสิ่งที่เป็นมารยาทนะคะ ที่คุณครูเย้งนะคะ ได้สอนเด็กๆไปนะคะ ค่ะ เด็กๆก็ระบายสีให้สวยงามเลยนะคะ แต่ว่าชื่อตรงนี้นะคะ เด็กๆก็ไม่ต้องเขียนนะคะ แค่ให้ระบายสีให้สวยงามทั้งสองหน้าก็พอแล้วนะคะ ส่วนการเขียนชื่อตรงนี้นะคะ เราจะไม่ทำนะคะ เด็กๆ ทำแค่สองหน้านะคะ คือหน้านี้นะคะ เด็กๆ กับหน้านี้นะคะ แล้วหน้าอื่นเราจะยังไม่ทำนะคะ เด็กๆ เราจะทำแค่สองหน้าเท่านั้นนะคะ ค่ะ แล้วถ้าเด็กๆคนไหนนะคะ ที่ทำเสร็จแล้วเนาะ ก็อย่าลืมถ่ายรูปนะคะ กับผลงานของตนเองนะคะ ส่งมาให้คุณครูทางไลน์ห้องนะคะ เพื่อคุณครูจะใช้เป็นหลักฐานนะคะ ในการเช็คชื่อและใช้เป็นหลักฐานในด้านอาหารกลางวันต่อไปนะคะ เด็กๆ ค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูไอซ์ก็จะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ เรามาเจอกันใหม่นะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย